สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูกิ๊กนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆ พบกับคุณครูกิ๊กอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กมีคลิปการสอนออนไลน์เรื่อง สีเอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าสีนี่มีสีอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆมีสีที่เด็กๆชอบในใจไหมคะ เหมือนคุณครูกิ๊กคุณครูกิ๊กมีสีที่ครูกิ๊กชอบในหัวใจของคุณครูนะคะ คุณครูกิ๊กชอบสีฟ้าและสีชมพู แล้วเด็กๆล่ะคะ เด็กๆชอบสีอะไรบ้างเอ่ย และเด็กรู้จักสีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวถ้าเด็กๆรู้จักนะคะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าเด็กๆรู้จักสีอะไรบ้าง ใช่ค่ะ สีที่คุณครูกิ๊กจะมาสอนเด็กๆวันนี้นะคะ ก็คือสีแดงนะคะ มีสีแดง สีชมพู สีฟ้า สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีอะไรอีกคะ สีม่วงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นวิธีจำที่ง่ายที่สุดเด็กๆ ลองท่องคำตามคุณครูกิ๊กนะคะ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วัน 1 วันอาทิตย์สีแดง 2 วันจันทร์สีเหลือง 3 วันอังคารสีชมพู 4 วันพุธสีเขียว 5 วันพฤหัสสีส้ม 6 วันศุกร์สีฟ้า 7 วันเสาร์สีม่วง เป็นไงคะเด็กๆจำง่ายกว่าเดิมใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูกิ๊กจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักสีด้วย และเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย
Color, color.
สี
Black, black.
สีดำ
Blue, blue.
สีน้ำเงิน
Brown, brown.
สีน้ำตาล
Green, green.
สีเขียว
Gray, gray.
สีเทา
Orange, orange.
สีส้ม
Pink, pink.
สีชมพู
Purple, purple.
สีม่วง
Red, red.
สีแดง
Silver, silver.
สีเงิน
White, white.
สีขาว
Yellow, yellow.
สีเหลือง
เด็กๆได้ดูคลิปที่คุณครูกิ๊กนำมาฝากเด็กๆหรือยังคะเกี่ยวกับการรู้จักสีต่างๆใช่ไหมคะและเมื่อตะกี้เด็กๆจำได้ไหมคะมีสีอะไรบ้างเอ่ยมีสีอะไรบ้างคะ เด็กๆจำได้แน่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะให้เด็กๆใช้สีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะวาดลงไปในกระดาษ จะ วาดเป็นวงกลมก็ได้วาดเป็นดอกไม้ก็ได้วาดด้วยสีนะคะตามจินตนาการของเด็กๆแล้วเด็กๆใช้สีนะคะวาดเสร็จเด็กๆส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมด้วยนะคะคุณครูอยากเห็นผลงานของเด็กๆนะคะแล้ววันนี้คุณครูกิ๊กขอฝากเด็กๆไว้ว่าเวลาเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆเป็นเด็กดีนะลูกนะไม่ดื้อผู้ปกครองนะคะอยู่บ้านนะคะช่วยเหลือกิจวัตรประจำวันที่น้องช่วยเหลือตนเองนะคะเล็กๆน้อยๆแค่นี้คุณพ่อแบ่งเบาคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจแล้วค่ะแล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนับ1ถึง20นะคะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เช่นเด็กๆอาจจะอยู่บ้านแล้วกวาดบ้านนะคะพับผ้ารดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็เป็นเด็กดีพูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะและที่สำคัญนะคะเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะเวลาน้องอยู่ที่บ้านนะคะต่อก่อนจะรับประทานอาหารน้องต้องล้างมือบ่อยๆเลยถูซอกมือนิ้วมือให้สะอาดนอกจากล้างด้วยน้ำที่สะอาดแล้วเด็กๆก็ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะและที่สำคัญเด็กๆรักษาสุขภาพของตัวเองโดยการจะไปไหนนะคะต้องใส่แมสนะคะ ใส่แมสนะคะปิดจมูกปิดปากนะคะเพื่อป้องกันเชื้อต่างๆนะคะเพราะช่วงนี้ ไวรัสโคโรนานะคะกำลังระบาดอย่างมากเลยนะคะ คุณครูเป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆ และผู้ปกครองสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อนแล้วพบกับคุณครูกิ๊กได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อนรักเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย